ในแง่ของความกระจ่างใสเนี่ยเราเห็นผลเร็ว ดูเหมือนจะไม่มีอะไร ไม่ใช่มันไม่มีอะไรหรอก มันมีแต่เราไม่เข้าใจ ซึ่งในการศึกษานี้นะคะ ก็ใช้ความเข้มข้นเดียวกันเลยค่ะ กับในขวดนี้ รสจริงๆแล้วยังเป็นปริศนา เพราะว่าไม่เคยเห็นงานวิจัยอะไรแบบจริงจังนะคะ ว่ามันจะมี benefit อะไรให้กับผิว melanin minimizer คือเขามีฤทธิ์ในการจำกัดขนาดปริมาณ การเจริญเติบโต แล้วก็การขนส่งของเมลาโนโซม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Make It Luxy รีวิว Beauty สาย Luxury ตามหลักวิทยาศาสตร์ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เรายังอยู่กับการอัปเดตนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตในกลุ่มของ whitening ฝั่ง counter brand ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ ก็มีหลายตัวที่มีการออกใหม่นะคะ หรือว่ามีการปรับสูตรนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะได้มาอัปเดตกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวใหม่ๆนะคะ แต่ว่าสารสำคัญหลักๆเนี่ยยังเลือกใช้ตัวแบบคลาสสิกอย่างวิตามินซี แต่ในกลุ่มที่ปั่นหยิบมาวันนี้นะคะ เขาก็จะเลือกใช้เป็นอนุพันธ์ของวิตามินซีแทนการใช้ ascorbic acid เพราะอย่างที่ทราบกันดีนะคะ ตัว ascorbic acid เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของความคงตัวเนาะ แบรนด์หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยก็เลยเลือกใช้เป็นอนุพันธ์ที่มีความคงตัวที่มากกว่า shelf life อยู่ได้นานขึ้นแล้วก็ง่ายต่อการตั้งสูตรตำรับด้วย ถึงแม้ว่าอนุพันธ์วิตามินซีเนี่ยจะมีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยน้อยกว่า ascorbic acid นะคะ แต่สารแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีการศึกษานะคะ โดยผู้ผลิต raw material เนาะที่ทำแล้วก็เอามานำเสนอให้กับแบรนด์ในการที่จะขึ้นสูตรตำรับขึ้นมา ซึ่งอนุพันธ์หลาย ๆ ตัวเนี่ยป่านเองอ่ะก็ได้เห็นผลลัพธ์ที่เป็นการศึกษาของผู้ผลิตนะ แต่ว่าในคลิปนี้ป่านอาจจะไม่ได้เอามาโชว์นะ เพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้ใช้สารยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แบบที่ป่านไปดูมาก็ได้นะอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราเริ่มกันที่ตัวแรกเลยค่ะ เป็นของ Kiehl's เป็น Product ที่แตกลายนะคะ มาจากเซรั่มลดจุดด่างดำตัวดังของเขา ตัวนี้มีชื่อว่า Kiehl's Clearly Corrective Clarity-Activating Soothing Emulsion ตัวนี้มาในปริมาณถึง หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เลยค่ะ ราคาอยู่ที่ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท ส่วนผสมหลักๆที่เขาชูนะคะ จะเป็น Triple Antioxidant Complex ซึ่งประกอบไปด้วย สาม ตัวนะคะ Niacinamide วิตามินซี แล้วก็ Carnosine ตัวแรก Niacinamide เนี่ยเขาใส่มาถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะว่าตัวนี้เนี่ยช่วยยับยั้งการขนส่งเมลาโนโซมทำให้เม็ดสีเนี่ยไม่ถูกส่งขึ้นไปที่ผิวชั้นบนนะคะ การศึกษาทาง clinique เนี่ยมีมากมายแล้วเราก็โชว์กันบ่อยมากๆแล้วนะว่าตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสได้ ลดจุดด่างดำได้รวมถึงทำให้สีผิวเนี่ยมันมีความสม่ำเสมอขึ้น แต่สิ่งที่ปันยังไม่ค่อยได้พูดถึงนะก็คือว่าตัว Niacinamide เนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นสารตั้งต้นของ เอ็น เอ ดี ซึ่งเป็นโมเลกุลสำคัญมากๆนะคะในร่างกายในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยยับยั้งปฏิกิริยาออกซิเดชันต่างๆนะคะ รวมถึงปฏิกิริยาที่ชื่อว่า glycation ซึ่ง glycation นะคะไม่ได้แค่ทำให้ผิวของเราเหี่ยวหรือว่ามีริ้วรอยเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อสีผิวเราด้วย ก็คือจะทำให้ผิวเนี่ยมันดูเหลืองดูแบบซีดๆดูไม่สุขภาพดีว่างั้นเถอะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่ทางแบรนด์เรียกว่า Stabilize Vitamin C เนี่ยตัวนี้ก็คือ Ascorbyl Glucoside เป็นอนุพันธ์วิตามินซีที่มีความคงตัวนะคะ แล้วก็แบรนด์สกินแคร์เนี่ยใช้ค่อนข้างเยอะ มีการศึกษาที่ตีพิมพ์เนี่ยยืนยันทั้งในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระลดการสร้างเม็ดสี แล้วก็เพิ่มคอลลาเจนได้ แต่ว่าเป็นการศึกษาในหลอดทดลอง แต่ถ้าเราดูจากการศึกษาของผู้ผลิต Raw Mat นะคะ เขาก็ได้บอกไว้ว่าตัวอนุพันธ์นี้เนี่ยจะค่อยๆ ปลดปล่อยวิตามินซีเข้าสู่ผิว เป็นเหมือนแบบ sustain release และมีการศึกษาทาง clinique นะคะ ในการลด age spot ลดการทำร้ายผิวจากรังสี ยู วี ลดริ้วรอย แล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวได้ และมี carnosine นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระนะคะ เราพูดถึงหลายครั้งแล้วเหมือนกันว่ามันช่วยลดเลือนริ้วรอยได้นะคะ รวมถึงทำให้ผิวเนี่ยมีความกระชับแล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ รวมถึงตัวนี้เนี่ยยังมีส่วนช่วยในการเป็น anti glycation อีกแรงหนึ่งด้วย เขายังมีตัว dandelion extract แล้วก็ glycyrrhizate นะคะ ในการช่วยปลอบประโลมผิว ลดการอักเสบ ซึ่งการอักเสบเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะของการกระตุ้นการสร้างเม็ดสี และมีส่วนผสมของสารผลัดเซลล์ผิวค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็น แอล เอช เอ นะ ก็คือเป็นตัวญาติกันกับ salicylic acid นะคะ ที่สามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างอ่อนโยน ลดการอุดตันในรูขุมขน ลดการเกิดสิวได้ ในสูตรมีส่วนผสมของสารแต่งกลิ่นนะคะ แต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์ เนื้อจะเป็น emulsion สีขาวนะคะ กลิ่นหอมแนว woody หน่อยนะคะ ซึมซาบได้ดีเลย เวลาทาลงไปเนี่ยมันจะเหมือนแบบมันแตกตัวเป็นน้ำนะคะ ตอนทาแล้วก็ให้ความรู้สึกผิวที่แบบดูปลอบประโลมได้นะคะ ตัวนี้ป่านลองใช้แล้วนะคะ แต่ว่าป่านใช้ควบคู่กันกับตัว Dark Spot Serum ของเขานะ มันก็จะให้ผลที่เร็วมากขึ้นนะป่านว่า หลักๆก็คือตัวนี้เขาแก้ความหมองได้ดีแบบในเรื่องของผิวที่มันดูแบบดูใสแล้วก็ดูเปล่งปลั่งแบบสุขภาพดีมากขึ้น อย่างที่บอกคือเขาไม่ได้มุ่งไปแค่ในแง่ของการลดเม็ดสีเท่านั้น แต่ว่ายังไปยับยั้งกระบวนการต่างๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดการกระตุ้นการสร้างเม็ดสีได้ ตัวต่อมานะคะเป็นตัวที่ปรับสูตรใหม่ อันนี้เป็น Gen สี่ ของเขาแล้วนะคะ นั่นก็คือ Clinique Even Better Clinical Dark Spot Clearing Serum นะคะ ขวดนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาที่ สี่พันห้าร้อย บาท จากที่เขามีการปรับสูตรไปนะคะ ไอ complex ชื่อเดิมๆต่างๆ เนี่ยเขามีการเคลียร์ออกหมดเลยนะ ปัจจุบันเนี่ยเขาพูดถึงตัว Melanin Targeting Technology ที่มีการอัปเกรดให้ดีกว่าเดิมนะคะ ก็คือตัวที่เป็นสารลิขสิทธิ์ของเขา ยู พี สามศูนย์สอง เขามีการเพิ่มวิตามินซีขึ้นมาอีกอนุพันธ์หนึ่งนะคะ เพิ่ม Niacinamide กลูโคซามีน แล้วก็ Licorice Extract ทำให้มี benefit เพิ่มขึ้นนะคะ ในเรื่องของการกระชับรูขุมขน และช่วยลดสาเหตุการเกิดรอยดำจากต้นตอได้ ซึ่งอันนี้เป็น brand claim นะคะเอามาดูรายละเอียดแต่ละตัวนะคะ เริ่มที่ ยู พี สามศูนย์สอง ตัวนี้เป็นเอกสิทธิ์ของ clinique เขาสกัดได้จากหญ้าหนูต้นนะคะ ออกฤทธิ์ในการยับยั้งการทำงานแล้วก็เร่งการสลายตัวเอนไซม์ไทโรซิเนสมีการศึกษาที่ความเข้มข้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ เทียบกับไฮโดรควิโนน ก็พบว่าให้ผลดีกว่านะคะ ในแง่ของการลดความหมองคล้ำที่เกิดจากการโดนแสงแดดมากระตุ้นได้ วิตามินซีนะคะ มี สอง อนุพันธ์นะ ตัวแรกที่เคยมีอยู่แล้วเนี่ยก็คือ ascorbyl glucoside ซึ่งตัวเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ magnesium ascorbyl phosphate จากการศึกษาที่ตีพิมพ์นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีความคงตัวกว่าก็จริง แต่ว่าในแง่ของการต้านอนุมูลอิสระอาจจะยังแพ้ ascorbic acid นะ อื่นๆ ก็ถือว่าทำได้ดีค่ะ ทั้งในเรื่องของการลดเม็ดสีนะ เพิ่มความยืดหยุ่นแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นของผิวได้ มี Niacinamide นะคะใส่เพิ่มเข้ามาจากลำดับแล้วเนี่ยก็ถือว่าปริมาณพอสมควรนะ แล้วเสริมด้วยอะซิทิลกลูโคซามีนค่ะ ตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่ในการยับยั้งการเปลี่ยนแปลงไทโรซิเนตให้เป็นรูปออกฤทธิ์ ซึ่ง สอง ตัวนี้นะคะ Niacinamide และอะซิทิลกลูโคซามีนเนี่ยเขามีการศึกษาร่วมกันว่าใช้ด้วยกันแล้วเนี่ยเสริมฤทธิ์กันนะคะ ให้ผลในการลดเม็ดสีได้ดีกว่าการใช้เดี่ยวๆ และมีสารสกัดจากชาเขียวเคียวกุโระนะคะของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเรารู้จักดีอยู่แล้วแหละในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบนะคะ แล้วก็เคยมีการศึกษาว่าสามารถยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนตได้ แต่ในบางสิทธิบัตรนะคะก็ได้มีการพูดถึงคุณสมบัติของเคียวคุโระเนี่ยว่าสามารถยับยั้งฮอร์โมนตัวหนึ่งนะคะที่ไปกระตุ้นการสร้างเม็ดสีได้ แต่หลักๆเลยที่แบรนด์เน้นจริงๆแล้วเขาพูดถึงในเรื่องของการลดการอักเสบนะคะที่จะไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างเม็ดสีในอนาคต นอกจากนี้นะคะยังเสริมด้วยตัว licorice extract นะคะตัวนี้สารสกัดชะเอมเทศเองเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการลดการอักเสบเหมือนกัน แล้วก็มีผลในเรื่องของการยับยั้งการสร้างเม็ดสีจากการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสด้วย แล้วยังมีข้อดีในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยด้วยนะ สารผลัดเซลล์ผิวตัวนี้มีใส่มาเหมือนกันนะคะ เป็น salicylic acid ตัวสูตรไม่มีน้ำหอมนะคะ ตามคอนเซปต์ของ clinique เลย แล้วก็มีการผ่านการทดสอบการแพ้นะใช้ได้ในทุกผิวเลย เนื้อเซรั่มก็จะคล้ายๆเดิมนะคะ จะมีความเป็นนวลๆ มีความลื่นๆนิดหน่อยนะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมไวนะคะ สบายผิว ให้ความชุ่มชื้นได้ทันทีนะคะ ลองใช้สูตรใหม่แล้วนะคะ สิ่งที่ชัดขึ้นก็คือในเรื่องของผิวที่มีความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะให้ในเรื่องของผิวใส รอยดำทำได้ไหมทำได้ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ ตัวต่อมานะคะเป็นแบรนด์ที่คนไม่ค่อยพูดถึง line whitening เขาเท่าไหร่นะแบบไม่ค่อยได้ยินนั่นก็คือ ESTēE LAUDER Perfectionist Pro Rapid Brightening Treatment Ferment Three Vitamin C ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกพัน บาท ก่อนหน้านี้ว่าชื่อยาวแล้วนะ ยาวกว่าอีก สารสำคัญที่เป็นกลุ่มวิตามินซีนะคะ ยังใช้เป็น ascorbyl glucoside เหมือนกันเลยกับ สอง ตัวที่ผ่านมานะคะที่เราพูดไปแล้ว และมีตัว Ferment ทรีนะคะที่อยู่ในชื่อของเขาเลย ตัวนี้เสริมการทำงานของวิตามินซีแล้วป้องกันการเกิดการสร้างเม็ดสีในอนาคต ซึ่งบอกตรงๆว่าหาข้อมูลไม่เจอเลย ในแง่ของงานวิจัยต่างๆนะ แต่ว่าใน benefit อันนี้ขอเป็น brand claim ไปก่อนละกันนะคะ ตัวแรกที่อยู่ใน Ferment ทรีเนี่ยคือ molasses ferment เขาจะไปยับยั้งการทำงานของ tyrosinase นะคะ ก็จะช่วยลดจุดด่างดำได้ มี yeast extract ในการต้านอนุมูลอิสระ และสารสกัดสาหร่ายนะคะ ในการช่วยปลอบประโลมผิวลดการอักเสบ ยับยั้งการสร้างเม็ดสีที่เกิดจากปัจจัยภายนอก และมีส่วนผสมของอะซิทิลกลูโคซามีนนะคะที่เมื่อกี้เพิ่งพูดไป และ salicylic acid ในการผลัดเซลล์ผิว ตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่ามีน้ำหอม เนื้อเซรั่มเขาจะเป็นลักษณะใสๆนะคะ มี feeling แบบว่าจะลื่นนิดหนึ่งเนอะแต่ก็ทาแล้วก็ซึมซาบได้ดีสบายผิวนะคะ ไม่เหนอะหนะหอมอ่อนๆนะคะ ให้ความรู้สึกชุ่มชื้นทันทีหลังทานะคะสำหรับผลลัพธ์เนี่ยตัวเนี้ยดูเหมือนจะไม่มีอะไร ไม่ใช่มันไม่มีอะไรหรอก มันมีแต่เราไม่เข้าใจนะคะ แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวคือรู้สึกว่ามันให้ผลที่ค่อนข้างไวนะชื่อเขาก็เป็น Pro Rapid นะคะ ในแง่ของความกระจ่างใสเนี่ยเราเห็นผลเร็ว ตัวต่อมาเป็นแบรนด์จากอังกฤษนะคะลายนี้บันก็ไม่ค่อยเห็นรีวิวเท่าไหร่ในบ้านเรานะคะ ตัวนี้เป็น หนึ่ง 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 Skin Black Diamond C Booster Serum นะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา ห้าพันสี่ร้อย บาท คือเขาบอกว่ามันเป็น booster serum นะคะ ที่จะมีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็ทำให้เห็นผลไวอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอาจจะแบบแพงนิดนึงนะ แต่เขาบอกว่าไม่ต้องใช้เยอะ เราอาจจะไปแบบผสมกับเซรั่มอื่นๆอะไรเงี้ยก็ได้ ตัวนี้นะคะ อนุพันธ์วิตามินซีที่เขาเลือกใช้เนี่ยจะเป็นโซเดียม ascorbyl phosphate มาในปริมาณ สามเปอร์เซ็นต์ อนุพันธ์นี้นะในแง่ของงานวิจัยที่เป็นเชิงประจักษ์เนี่ยก็มีในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระ แล้วที่ประจักษ์สุดๆเนี่ยก็คือในเรื่องของการรักษาสิว ในแง่ของการลดเม็ดสีเนี่ยมีเหมือนกันแต่ว่าเอาไปร่วมกับอนุพันธ์อีกอนุพันธ์หนึ่งของวิตามินซีนะคะ แต่ถ้าเป็นการศึกษาของผู้ผลิตรอแมทเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการลดจุดด่างดำได้นะคะ แล้วก็ใช้ในความเข้มข้นนี้เลย มี สองเปอร์เซ็นต์ Niacinamide นะคะขาดไม่ได้ในทุกๆขวดจริง เห็น สองเปอร์เซ็นต์ อย่าเพิ่งไปดูถูกนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นความเข้มข้นที่มีการศึกษาในหลายๆ benefit เหมือนกันนะคะ แต่ที่น่าสนใจที่สุดในขวดนี้นั่นก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ Resurrection Plant Extract นะคะ ก็คือเป็นสารสกัดจากพืชคืนชีพชนิดหนึ่ง พืชคืนชีพนี่คือเป็นชื่อกลุ่มนะคะของพืชที่แบบว่าเวลาอยู่ที่แห้งแล้งเนี่ยมันก็จะดูแห้งๆ แต่ว่าพอได้รับน้ำอ่ะมันก็จะเขียวใหม่แบบนี้ ซึ่งก็จะมีหลายต้นหลายสปีชีส์นะคะ ซึ่งสารที่อยู่ในขวดนี้นะคะ ไปศึกษามาแล้วมีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ และยังมีการศึกษานะคะในเรื่องของการช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี กระตุ้นยีนที่มีผลในการสร้างคอลลาเจน แล้วก็อิลาสติน และการศึกษาทาง clinique ก็มีนะคะ สามารถช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นผิวได้ และเพิ่มความกระจ่างใสได้มากถึง สี่ เท่าเมื่อเทียบกับยาหลอกตั้งแต่ สิบห้า วันแรก ซึ่งในการศึกษานี้นะคะ ก็ใช้ความเข้มข้นเดียวกันเลยค่ะ กับในขวดนี้ รสมี Licorice Root Extract นะคะ ก็ใส่เข้ามาเสริมฤทธิ์ในเรื่องของ whitening ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการลดการอักเสบด้วย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในชื่อเลยก็คือ Black Diamond ตัว Diamond Powder เนี่ย จริงๆแล้วยังเป็นปริศนา เพราะว่าไม่เคยเห็นงานวิจัยอะไรแบบจริงจังนะคะ ว่ามันจะมี benefit อะไรให้กับผิว แต่เบื้องต้นก็คือตัว Diamond Powder เนี่ยก็มีส่วนช่วยในการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะช่วยให้ผิวเราดูแบบ bright ขึ้นได้ รวมถึงนะคะ การที่แบบเราผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปนะ มันก็จะช่วยส่งเสริมนะคะ ให้สารอื่นๆเนี่ยสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น ตัวนี้มีน้ำหอมนะคะ แต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์ เนื้อเซรั่มเขาจะเป็นแบบใสๆเลย ซึมไวนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่าย กลิ่นอาจจะฉุนนิดนึงนะคะ แต่เราไม่ได้ไม่ได้ใช้เยอะอะไรมากนะคะ แล้วก็เวลาทาลงไปก็สามารถซึมได้ดี ตัวนี้อย่างที่บอกมันเป็น booster เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีข้อดีในเรื่องของการให้ผลลัพธ์ที่ไว เพราะฉะนั้นใครที่แบบช่วงนี้รู้สึกว่า โอ้โห ผิวฉันแบบ summer เนาะ ผิวคล้ำน้ำแดดอะไรเงี้ย ต้องการ boost ให้ผิวมันแบบใสขึ้นแบบไวขึ้นนะคะ ในหลักวันนะ ผันว่าอันเนี้ย เออ เห็นผลได้ได้ค่อนข้างเร็ว แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรอยอะไรเงี้ย ก็ต้องใช้เวลานะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ต้องบอกว่าอันนี้ก็ค่อนข้างใหม่แล้วก็ยังไม่ได้มีเวลาลองน้องเลยนะคะ ตัวนี้เพราะว่าออกใหม่เกิน Origin Doctor Weil for Origins Mega Mushroom Dark Spot Brightening Moisturizer นะคะ ตัวนี้เป็น Moist เนื้อบางเบานะคะ ปริมาณเนี่ย ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะ ตัวนี้เขามีเซรั่มออกมาก่อนหน้านี้นะคะ สักพักแล้ว ลายตัวนี้เนี่ย Mega Mushroom นะคะ ก็เป็นตัวที่จะช่วยปลอบประโลมผิว แล้วก็ฟื้นบำรุงให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยก็มีการเพิ่มตัว Product นะคะ ในแง่ของ whitening เข้ามา เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างเม็ดสีเนี่ย การระคายเคืองการอักเสบเนี่ยมีผลค่อนข้างเยอะนะคะ ที่จะทำให้เม็ดสีเนี่ยมันถูกผลิตมากขึ้น ส่วนผสมหลักนะคะก็คือเห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือเนี่ยก็อยู่ในลายของเขาอยู่แล้วนะคะ มันมีคุณสมบัติมากมายนะคะในการช่วยเรื่องผิว โดยเฉพาะแบบเรื่องของ wound healing นะคะ ก็คือสมานแผลสมานผิว ลดการอักเสบต่างๆนะคะ รวมถึงเนี่ยจริงๆแล้วเขามีการศึกษา แต่ว่าเป็นในหลอดทดลองนะว่าสามารถยับยั้งไทโรซิเนตได้ แล้วก็มีเห็ดชะก้าหมักนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยลดการอักเสบลดอาการแดง และแน่นอนขาดไม่ได้นะคะ ก็คือวิตามินซีนะคะ ที่แบรนด์บอกว่าเป็นอนุพันธ์ที่ได้จากธรรมชาตินะคะ ซึ่งอนุพันธ์นั้นก็คือ ascorbyl glucoside อีกเช่นกัน นอกจากนี้นะคะเขายังมีสารสำคัญที่ช่วยในการลดการสร้างเม็ดสีนะ อย่างตัวสารสกัดสาหร่ายที่แบบเขาเรียกกันว่าเฟิร์นทะเล มีงานวิจัยตีพิมพ์นะคะ แต่ว่าจากการศึกษาของผู้ผลิต Raw Mat เนี่ย ก็บอกว่าเป็นตัว melanin minimizer คือเขามีฤทธิ์ในการจำกัดขนาดปริมาณ การเจริญเติบโต แล้วก็การขนส่งของเมลาโนโซม และก็มีการศึกษานะคะในเรื่องของการลดจุดด่างดำได้ มี Trametes versicolor extract นะคะ ตัวนี้เนี่ยแบรนด์เคลมนะคะว่าเป็นสารที่ช่วยให้กลุ่มของเม็ดสีเนี่ยกระจายตัวออกจากกันนะคะ ก็ยังไม่มีการศึกษาที่ชี้แจงในเรื่องของกลไกชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็มีสิทธิบัตรนะคะที่ยืนยันในเรื่องของตัว whitening ของสารสกัดนี้ แล้วจริงๆแอบกระซิบว่าใน clinique Estée ก็มีเหมือนกันตัวนี้ และเสริมด้วยสารสกัดจากมัลเบอรี่แล้วก็รากชะเอมก็คือ licorice extract นั่นแหละค่ะ ในการยับยั้งไทโรซิเนตแล้วก็ลดการสร้างเม็ดสีอีกแรงหนึ่ง ตัวนี้ตามคอนเซ็ปต์แบรนด์นะคะเขามีส่วนผสมจากธรรมชาติเนี่ยถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย อ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่ายนะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่ามีสารแต่งกลิ่นนะนะคะ เนื้อ moist เขาจะเป็นแบบเนื้อบางเบานะคะ ค่อนข้างเหลวเลย แล้วก็ทาง่ายนะคะ สบายสบายผิวเลย ไม่ไม่เหนอะหนะกลิ่นจะมีความแบบ natural <laughs> เออ จะเป็นแบบว่า feel สมุนไพรนิดนึงนะคะ แต่ว่าหอมหอมอ่าส่วนผลลัพธ์เราอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ ตัวนี้เพิ่งได้มาเพิ่งได้มาใจเย็นนะ หน้านี้ฉันก็ใช้ไม่ทันแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็หวังว่าจะถูกใจนะคะ แล้วก็ได้เป็นประโยชน์ในช่วงซัมเมอร์ที่แดดแรงแบบนี้นะ ใครสงสัยหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสารละลาย <laughs> สามารถอีเมลมาแจ้งได้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ Make It Luxy แล้วก็ช่อง GURUCHECK ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ